หยุดคิดลบ อยากมีรักต้องคิดแบบนี้ค่ะสำหรับคนที่ต้องการมีความรักนะคะ ต้องการที่จะมีความสุขกับความรัก ต้องการค้นพบรักแท้นะคะ ถ้าคุณเปิดมาฟังแล้วบอกว่ามันไม่จริงหรอก การคิดบวกมันไม่จริงหรอก กรุณาไปทางอื่นเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่สำหรับคนต้องการมีรักจริงๆเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ต้องการมีรักจริง อันดับแรกเลยคุณต้องปรับความคิดคุณก่อนค่ะ ว่าคุณคู่ควรที่จะมีความรักค่ะ ข้อที่1ฉันรู้สึกคู่ควร คู่ควรกับความรักค่ะ อันนี้ไม่ใช่คลิปเฉพาะหนุ่มโสดสาวโสดอย่างเดียวนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วด้วย หรือว่าคนที่มีความสัมพันธ์ในมุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมเพื่อน มุมแฟน มุมพ่อแม่ เพราะว่าข้อที่1ค่ะ สาเหตุปัญหาส่วนใหญ่ของการที่ไม่มีความรักนั่นคือ การที่รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร ก็เลยจะเป็นคนตระกูลขี้ค่ะ ขี้น้อยใจนะคะ แล้วก็ขี้โมโหนะคะ ขี้หงุดหงิดนะคะ แล้วก็รู้สึกอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับคนอื่นว่าต้องมาปฏิบัติกับฉันอย่างนู้นอย่างนี้ กลายเป็นคนน่าเบื่อค่ะ เพราะฉะนั้นตระกูลขี้ทั้งหมดนะคะ ขี้น้อยใจ ขี้โมโหนะคะ ต้องหยุดเลยนะคะ แล้วมาสนใจตัวเองว่าข้อที่1ฉันคู่ควร เวลาที่คุณรู้สึกคู่ควรเนี่ย คุณจะไม่มีเวลาไปนั่งนึกถึงความน้อยใจ น้อยเนื้อต่ำใจชีวิต น้อยเนื้อต่ำใจวาสนา แต่คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย คนไหนที่ดีก็เข้ามาสิ คนไหนไม่ดีก็ get out ออกไปนะคะ ทำไมจะต้องมานั่งคร่ำครวญของเขาเหมือนเราไปสะออนเขาอะไรมากมายอ่ะอาจารย์ว่าเห็นผู้หญิงผู้ชายมากมายนะคะ ที่แบบคร่ำครวญถึงแบบผู้หญิงชอบเงินนะคะ ผู้ชายชอบแบบนั้น ผู้หญิงชอบนี้ อาจารย์เปิ้ลว่ามีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยที่เป็น dark force คอยปล่อยพลังงานลบ เพราะฉะนั้นข้อที่1ค่ะ คุณต้องรู้สึกก่อนว่าคุณคู่ควร ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควร คุณก็จะนั่งคิดถึงประสบการณ์เก่าๆ ประสบการณ์ของเพื่อน ประสบการณ์ตัวเอง ดีไม่ดีก็เอาประสบการณ์ข้างบ้านเนี่ยมานั่งคิดด้วยนะคะ เป็นมลพิษอย่างยิ่งค่ะ ข้อที่1ค่ะ เขียนค่ะ คิดค่ะ อินค่ะ รู้สึกค่ะ ฉันคู่ควรค่ะ ฉันคู่ควร เวลาที่เรารู้สึกคู่ควรแล้วเนี่ย self-esteem มันจะเต็ม เราไม่ได้เกิดมาเพื่อขอเศษความรักคนอื่น เราเกิดมาเพื่อรักตัวเองและรักผู้คน ส่วนเธอจะรักหรือไม่รักฉันไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันรักเธอเองนะคะ นี่แหละคือความรักที่แท้จริง และปรากฏว่าคนแบบเนี้ยน้อยคนค่ะที่จะอกหัก และส่วนใหญ่เนี่ยจะรักตัวเอง และจะมีแต่คนรายล้อมมารักเขา ให้คุณได้เลือกความรักที่คุณต้องการ ให้เลือกความรักที่คุณต้องการ แล้วโอ้โห อันนี้ฉันใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่คัดออก เป็นคนแฟร์ๆใจนักเลงค่ะนะลุยเองเจ็บเองนักเลงพอนะ ข้อ1รู้สึกหรือยังคะว่าคุณคู่ควรมีรัก ฉันมีรักแท้ ฉันมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้กรณีที่คุณอยากมีรักจริงๆนะคะ ถ้ายังมานั่งหาเหตุผลนู่นนี่นี่นั่นว่าเพราะอะไรไม่มีรักแสดงว่าคุณยังไม่พร้อมมีความรักค่ะ คุณต้องโยนเหตุผลเก่าทิ้งทั้งหมดเลยที่มันชอกช้ำระกำจิตนะคะ หรือว่าการเสพอะไรดราม่าคุณต้องหยุดเลย ไม่งั้นคุณจะมีแต่ภาพความล้มเหลวเรื่องความรักค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ2ค่ะ นอกจากเราจะรู้สึกว่าเราคู่ควรแล้ว คุณต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีรักแท้ด้วย คือหลายๆคนเลยนะคะ ไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะ ทำตัวเศร้าเน่าหนอนไม่พัฒนาศักยภาพตัวเอง เหมือนกับการที่เราเนี่ยเนาะ คือใช้ ใช้เด็กหิ้วของหนักเนี่ย ถ้าคุณมีเด็กที่แบบว่าอยู่ในบ้านคุณแล้วคุณบอกว่าช่วยหิ้วอันนี้หน่อยถ้ามันเห็นว่าเป็นของหนักคุณจะใช้เด็กไหมไม่คุณไม่ใช้เด็กธรรมชาติเช่นเดียวกันธรรมชาติของความรักก็เช่นเดียวกันคุณจะได้ความรักที่ใช่ก็ต่อเมื่อคุณถึงวุฒิภาวะถึงวัยและมีศักยภาพแล้ววันนี้คุณมีศักยภาพพร้อมที่จะมีความรักหรือยังเช่นออกกำลังกายให้สดใสหาเงินเก่งๆสนุกกับการใช้ชีวิตและพร้อมที่จะรักผู้คนนี่คือศักยภาพที่คู่ควรกับรักแท้ค่ะถ้าคุณยังอะไรนะนั่งเศร้าเน่าหนอนคร่ำครวญถึงอดีตสามีภรรยาอดีตแฟนหรือไม่ก็เอาเรื่องเพื่อนมาพูดเนี่ยแสดงว่าศักยภาพคุณไม่ได้พร้อมจะมีความรักเลยข้อ2ค่ะกรุณาให้โอกาสความรักของคุณนิดนึงโดยการเพิ่มศักยภาพนะคะแล้วคุณจะเจอคนที่ใช่เจอคนที่คู่ควรเมื่อคุณเนี่ยนะคะแมทชิ่งกันนั่นเองนะคะสุดท้ายข้อ3ค่ะทำชีวิตปัจจุบันให้เต็มเปี่ยมด้วยรักค่ะเคยได้ยินใช่ไหมคะคำโบราณนะคะหรือว่าคำธรรมะบอกว่าอะไรเหมือนกันย่อมดึงดูดกันช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่คุณจะจัดแพ็กเกจให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความรักเต็มเปี่ยมเป็นคนที่มีความใจกว้างใจใหญ่ใจถึงพึ่งได้อบอ้อมอารีมีน้ำใจอะไรก็ตามที่คุณมั่นคงเสถียรมันเหมือน magnet อ่ะมันเหมือนแม่เหล็กเนี่ยในการดึงดูดสิ่งที่เหมือนมันกันเข้ามาเหมือนกันถ้าคุณยังกะเงากะงอดหงุดหงิดอารมณ์เสียคุณก็จะดึงดูดพวกมีปัญหาเข้ามาเป็นแฟนคุณค่ะไม่มีใครอยากอยู่กับคนมีปัญหาเพราะฉะนั้นต้องตั้งต้นที่ตัวเราก่อนว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนปกติค่ะที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะใครที่ยังดราม่าคร่ำครวญอยู่ต้องเลิกเลยเพราะว่ามันหมายถึงข้างในคุณเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะมีความรักและหัวใจของคุณก็ไม่ได้เต็มเปี่ยมด้วยความรักด้วยค่ะและนี่คือหยุดคิดลบนะคะถ้าอยากมีรักต้องคิดแบบนี้ค่ะ1คิดว่าคุณคู่ควร2คิดว่าคุณมีโอกาสที่จะมีรักแท้แน่นอน3ปัจจุบันเต็มเปี่ยมด้วยความรักแล้วหรือยังและนี่คือจิตวิทยาความรักค่ะที่จะโน้มน้าวให้คุณมีรักแท้ให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทันใจแน่นอนนะคะอาจารย์เปิ้ลขออวยพรทุกคนมีความรักค้นพบรักตอนนี้ความรักอยู่ในชีวิตคุณเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะขอบคุณการกดแชร์การแท็กนะคะและใครชอบจิตวิทยาความรักนะคะก็กดเพจอาจารย์เปิ้ลไว้นะคะปทิตตาวิสิทธิภากุลค่ะรักนะคะขอให้ความรักจงเจริญรักแท้มีจริงค่ะ